ครับมาดูข่าวสารของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับหลังจากที่พวกเขาทะลุเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับหลังจากบุกไปชนะเจจูยูไนเต็ด1-0นะครับ
ครับ ครับผมก็ล่าสุดเนี่ยเขาส่งหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับขอเลื่อน3เกมไทยลีกออกไปนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็มีในวันที่5ที่เจอกับ SCG เมืองทองเนี่ยขอเลื่อนมาเป็นวันที่4นะครับส่วนเกมเจอกับโปลิศเทโรวันที่ 12พฤษภาคมเนี่ยก็จากเดิมเนี่ยเตะกันในเวลา2ทุ่มนะครับเลื่อนมาเร็วหน่อยฮะก็ให้เตะ5:45นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แมตช์สุดท้ายนะครับแมตช์ที่3นะฮะจะเจอกับพัทยายูไนเต็ดในวันที่19ขอเลื่อนมาเป็นวันที่20ครับผม
ใช่ครับก็ต้องดูนะครับว่าในส่วนของสมาคมนะครับจะ ออกมาเป็นอย่างไรนะครับกับโปรแกรมที่ทางด้านของบุรีรัมย์เนี่ยขอเลื่อน3เกม
ครับผม ครับ
เพื่อไปลงแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับที่เป็นตัวแทนของเกาหลีใต้ถ้า บุรีรัมย์สามารถทำผลงานได้ดีแล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็ ถือว่าเป็น ในส่วนของทีมจากประเทศไทยหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ